เราก็สามารถใช้ดาบซามูไรที่เราเติมคูปองไปเมื่อกี้นะสุ่มฟรีได้1ครั้งนะมากดสุ่มไป1ครั้งนะคะ เราจะได้อะไรเนี่ย ทุกคนเราจะได้เฮ้ยเราได้เป็นสีผมนะคะ อันนี้เป็นเหมือนเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ก็อย่างอื่น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะกับ skin ตัวเรียวมานะคะ ในกิจกรรมตำนานแห่งซามูไรนะคะ ฟรีส่วนลด 2 ครั้งนะคะถึง 70% กันเลยนะคะ แล้วก็การันตี 2 skin ใน 7 ครั้งเหมือนจะเป็นไอรีกับตัวนาตายานะคะ ตั้งแต่ 16 ถึง 29 นี้นะ เริ่มต้นแค่ 5 คูปองเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหมดกระดานเนี่ยหรือว่ากี่คูปองนะคะ ถึงจะได้ skin คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวกิจกรรมนะคะ ซึ่งเราบอกไว้ก่อนนะว่าตัวฮีโร่ตัวเรียวมาเนี่ย มันอยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> เอ้ย แป๊บนึงนะ เราคุ้นนี่นะคะฮีโร่ตัวเรียวมาเป็น ฮีโร่ที่ patch เนี้ยไม่ค่อยมีใครเล่นนะคะ และ skin เนี้ยเป็น skin ระดับ miracle กันเลยทีเดียว โอ้โห ดูดิอะ เดี๋ยวรอมันโหลดสักแป๊บนึงนะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยระดับ miracle ความสวยก็จะเป็นแบบ ซามูไรอะไรต่างๆ นานานะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะกับ skin ตัวเรียวมา อีก2 skin เราค่อยไปพูดถึงนะ เรากดคลิกเข้ามา
สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมี at และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น TV7 เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลยนี่นะคะทุกคนพอเราออกเกมแล้วเข้าใหม่นะ มันก็จะ refresh มาแบบนี้นะ กดที่เข้าไปก่อนเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไร อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอไฮไลท์ skin นะคะเราไม่ค่อย main เท่าไหร่หรอก ก็จะเป็นวิธีเล่นต่างๆนะคะปึ๊บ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 เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือ สามารถเลือกได้1รางวัลว่าเราจะเลือกอะไร เราขอเลือกเป็น skin ละกันนะคะ หรือว่าจะเป็นลูกกวาดก็ได้นะเราเอาเป็นลูกกวาดคริสต์มาส5อันนะคะ เราสามารถเอาลูกกวาดเนี่ยไปแลกเป็น skin ที่มันเกี่ยวกับคริสต์มาสได้เพราะว่าใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นไอริกับนาตายานะคะ เราเลือกเป็นตัวนาตายา ปึ๊บกดยืนยันไปนะคะ ประมาณนี้ เรามา refresh นะ อุ้ยเราได้ส่วนลด 60% อุ้ยถือว่าโอเคนะ บางคนก็อาจจะได้เยอะได้น้อยกว่านี้นะคะ แล้วก็ตรงดาบซามูไรตรงนี้นะ ก็เติมคูปองแล้วก็เอาไปเล่นกันได้แบบฟรีๆนะคะทุกคนแบบฟรีๆ แล้วตรงกติกาเนี่ยเขาจะมีคูปองบอกนะว่าต้องใช้กี่คูปองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการรวมให้นะคะว่ากี่คูปองโดยราคานี้ก็จะเป็นรวมส่วนลดนะสำหรับใครที่อยากเอาไปสุ่มนะ เราแนะนำว่าให้สุ่มตอนช่วงท้ายๆนะคะ ราคามันจะถูก เดี๋ยวเรานะคะ ไปเติมคูปองเอาดาบซามูไรมาก่อนนะ ปึ๊บกดกากบาทนะ กดตรงนี้นะ กดจะเป็นกดตรงนี้นะคะ เนี่ยเติมคูปองเติมเพิ่มอีก1คูปองอีก9คูปองอีก29คูปอง และอีก59คูปองอีก99คูปองก็จะได้เป็น ลูกกวาดคริสต์มาสแบบนี้นะคะ แต่แค่1คูปองนะคะ เราก็จะได้เป็นดาบซามูไรกับ ขนนก อันนี้น่าจะมาให้เล่นนะคะ ในวันที่ 20 เป็น skin การกลับมาของตัวบัตเตอร์ฟลายเดี๋ยวเราไปเติมคูปองกันเลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะนะคะ เนี่ยเราเติมคูปองมาแล้วนะ เราก็จะวาร์ปมาหน้านี้ กดรับเข้าไปก่อนปึ๊บ นี่ กดรับเข้าไปนะคะปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราต้อง refresh นะคะ เพื่อเข้าเกมอีกรอบนะ เดี๋ยวเราวาร์ปไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เข้ามาที่หน้ากิจกรรมกันเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถใช้ดาบซามูไรที่เราเติมคูปองไปเมื่อกี้นะ สุ่มฟรีได้1ครั้งนะ มากดสุ่มไป1ครั้งนะคะ เราจะได้อะไรเนี่ย ทุกคนเราจะได้เฮ้ย เราได้เป็นสีผมนะคะ อันนี้เป็นเหมือนเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ก็อย่างอื่นก็จะมีลูกกวาดมีอะไรต่างๆนะคะ ครั้งที่2ก็จะเป็น19คูปอง เดี๋ยวเราจะ ถ้าเราลดนะคะ มันก็จะเหลือ7คูปอง เดี๋ยวเราลองลดนะคะ แล้วก็สุ่มไป เอ้ย เดี๋ยวเราลองลดช่วงท้ายๆนะ ลองกดสุ่มไป19คูปองนะคะ เราจะได้อะไร ตื้อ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 อุ้ย ได้เป็นลูกกวาดคริสต์มาส3ลูกนะคะ ถัดไปนะคะ เราก็จะสุ่มอีก29คูปองมา เราจะได้อะไรเดี๋ยว เราจะได้เป็น เฮ้ย ได้เป็นอาวุธนะคะ เหมือนเป็นตัวไอรินะ ต่อไป เราก็สามารถลดตรงนี้ได้นะคะ 60% ซึ่ง skin ที่เราเลือกเนี่ย เราก็ไม่ได้จะสุ่มให้มันหมดกระดานอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เป็น19คูปองนะคะ แล้วคือเราจะเอาลูกกวาดไง ประมาณนี้ ปื้อดึ๊ดปื้อปื้อนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ลูกกวาดแล้ว ต่อไปถ้าเราลดอีกนะคะ เราก็จะเหลืออีก35คูปอง ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะสุ่มเอาอะไรนะคะ เดี๋ยวเราลองสุ่มนะคะ มา กดไปอีก35คูปองจะได้อะไรเนี่ย จะได้เป็น อุ๊ย ได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงนะคะ แล้วขั้นถัดไปก็จะเป็น104 100 อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไร ตื้อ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  เราจะได้อะไรบ้างจากคูปองที่เราเสียไป กดนี่นะคะ กดรับไป รับทั้งหมดนี่เราก็จะได้ลูกกวาดมา 8 อันนะคัมภีร์ขั้นสูง อันนี้เป็นการสุ่มให้ดูแค่ 5 ครั้งนะคะ ให้สุ่มหมดก็คงจะไม่ไหว แล้วก็จะมีแพ็คสีผม แล้วก็จะมีอาวุธและแว่นนะคะ กดยืนยันไป ตืด เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูตรงนี้ดีกว่า ลูกกวาดนะคะ ว่าเราเอาลูกกวาดไปแลกอะไรได้บ้าง ตื้อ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 นี่นะคะ แลกรางวัล ก็จะเป็นแลกลูกแก้วลูกกวาดคริสต์มาส ซึ่งลูกกวาดคริสต์มาสนี่ก็คือของเรานะคะ ขั้นต่ำประมาณ 45 สกิน ซึ่งเป็นสกินที่สวยมาก แล้วก็ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะว่าลูกกวาดคริสต์มาสมันจะมีแจกแค่นี้เดียวนะ เดี๋ยวมันก็จะมีกิจกรรมสุ่มมาเรื่อยๆนะคะ ให้เก็บลูกกวาดเอาไว้แลกสกินกัน เราคิดว่าเราต้องได้สักสกินแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปรวมราคากันดีกว่านะว่าสกินมูรา สกินเรียวมาเนี่ยนะคะ แบบหมดกระดานราคาคุ้มๆ รอบนี้จะอยู่ที่กี่คูปองนะ และราคาสกินนะคะ แบบหมดกระดานจะอยู่ที่ราคาประมาณ 1,432 คูปองนะ อันนี้ก็เรา บวกลบส่วนลดอะไรต่างๆ แล้วก็ ที่ได้ดาบซามูไรสุ่มฟรีแล้วนะคะ บางคนอาจจะได้รับส่วนลดครบ 70% อาจจะได้ราคาถูกกว่านี้นะคะ ก็ต้องไปลุ้นเอานะว่าบางคนจะได้ส่วนลดเยอะหรือว่าส่วนลดน้อยนะ ราคาคร่าวๆจะอยู่ที่ 1,400 นะคะ แต่ถ้าสกินตัวเต็มๆมาเลยนะคะ สกินทั้งหมดนะ จะอยู่ที่ 1,600 นะคะ ประมาณนี้ราคาประมาณ 1,400 ถึง 1,600 นะคะ ทุกคน ก็ถามว่าคุ้มไหมกิจกรรมนี้ก็ถือว่าก็คุ้มนะ แต่สกินเนี้ยมันไม่ค่อยมีใครเล่นนะคะ เราพูดตามความจริงเลยเราอะเป็นสกินที่เราไม่อยากได้อะไรสักอย่างเลยนะคะ แล้วมันก็เป็น ยังไงล่ะ เราจะพูดว่าไงดีทุกคน จะพูดว่า มันอันเนี้ย get ไหมว่าถ้าเราสุ่มประมาณ 1,600 แล้วเราได้ 3 สกิน แล้วมีแบบสกินนาตาย่า มีสกินเรียวมะ มีอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าก็คุ้มนะคะ ตามความเหมาะสมว่าใครที่อยากได้น้อยอยากได้มากนะคะ จะมีประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะ ก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV ใหม่ๆกันด้วยนะ